ในครึ่งเวลาหลังครับทอนตะเกียงอยู่ทางด้านทิศตะวันตก บ่อกรูดอยู่ทางด้านทิศตะวันออก แล้วก็จะเปลี่ยนตัวครับทอนตะเกียง เอาหมายเลขสิบเอ็ดครับสุปานนท์รัตนรักษ์ออกแล้วครับแล้วก็ส่งศิวนัทกาญจนธานีครับหมายเลขสี่ครับ จอมวางแม่นๆครับนาเบีย ทุกคนเล่ามาต่อเรื่องกัน ข้างหลังเขาจ่ายตลาดกันเหรอ เขาย้ายหลาดมาในโรงนี้เหรอ <laughs> เฮ้ยดังกันเตือนจัง อ๋อไม่ว่ากันครับเกมเริ่มครับในครึ่งเวลาหลัง ทักทายก่อนครับภูมินัทควบคุมเข้ามือภูทะเนศ ติดน้ำ บอลอยู่ที่ศิวนัทครับลงไปใหม่ ภูรินัทครับพิมพ์ให้ผมภูมินัท อ๋อภูรินัทกับภูรินัทควบคุมครับขอไปด้วยครับ อ่านตามที่พิมพ์มาครับขนาดพิมพ์แล้วยังผิดถ้าเขียนจะขนาดไหนแล้วก็วางเปิด ผมสกัดอยู่ที่สุนันท์สุนันท์ ต่อไม่ได้ครับอยู่ที่หลังยังมีสักนารินครับสู้แล้วก็จากว่านี้ครับ อาจารย์ธนาธรครับเป่านกหวีดให้ ทางด้านทอนตะเกียงครับ ไม่ฟาว คุณสุนันท์ให้เล่ง ปีหน้านะครับปีหน้า ใครเป็นนายกช่วย ปรับสนามให้ใหม่ครับ ใครเป็นนายกปีหน้า โอ้โหผ่านไปครับไม่มีใครอยู่ที่สมพงษ์สมพงษ์ต้องเคลียร์บอลออกมาก่อนบอลยาวๆมาที่ทางด้านศิวนัทศิวนัทเติมมาขึ้นถึงด้านหลังแล้วก็ใส่ไหลลูกนี้ครับพงษ์พัฒน์ครับ พงษ์พัฒน์จินดาพันธ์ครับเป็นบอลทุ่มศิวนัท ทุ่มมาให้สุนันท์อยู่ที่ศิวนัทจับไปเจอขวางก่อนครับผมพงไปขวางนาเบีย เสียงดังฟังชัด ศิวนัทการชนะธานี แล้วก็เป็นลูกฟรีคิกครับ กรรมการเช็คความเรียบร้อยหน้าประตูแล้วก็ เป่านกหวีดยาว สิวนัทจ่ายติด กลับตัวจริง ต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับ ทิ้งไว้คนเดียวครับอยู่ที่สุวัฒน์ สุวัฒน์เติมขวาให้ศิวนัท ศิวนัทไม่มีช่องครับต้องคลองบอลไว้ก่อน หายเข้ามาให้สุนันท์ สุนันท์เจอกับนราวิทย์ สุนันท์พันชัย บอลยังคลุกคลิกกันอยู่ครับไปครับพัทรธรรมเจ้านับ หลบหาพื้นที่โล่งๆแต่ว่านาราวิทย์นี่เจ็บกรรมการต้องหยุดเกมก่อนครับ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวสิเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวสิ
ก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับทางด้าน เอายางครับ ให้ แพทย์ประจำทีมครับลงไปก่อนพาตู้เย็นลงไปเลย
นี่เพจต้องว่าตัว
เออ แค่นี้เพชรไปราดลมเหลาและนาบกมดติ๊กปักกินพลอย ต้องเปลี่ยนใช่ไหม อ่าออกทางโน้นได้เลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงก่อน แล้วก็ต้องเปลี่ยนเอานาราวิทย์ออกนะครับ แล้วก็ส่งหมายเลขเจ็ด ธีรพัฒน์ ย้อยนวลครับ ดูเกมกันต่อครับ ธีรพัฒน์ลงไปใหม่ เอาครับเหลืองมาอภิชาติแทงบอลซ้ายเออมาครับสันนารินสับไม่เต็มข้อครับแล้วก็ยังเป็นบอลอยู่ในน้ำครับต้องเอายังไงก็เอาออกจากพูลวิลล่าไปก่อนแล้ว พงศธร อันตรายอยู่ในกรอบเขตโทษ หาที่สุนันท์สุนันท์ยิงแล้วก็รับไปได้ครับณัฐพัฒน์ครับ โอ้โห ลูกแม่เชียร์แต่ลูกคนเดียว ณัฐพัฒน์ เอกทางด้านสุนันท์พงพัฒน์มองขึ้นมาสุนันท์ ภูรินัท อาที่พีรพัฒน์พีรพัฒน์เลี้ยงอ้อมกับสุนันท์เข้าไปสร้างปัญหา ให้รบกวนอยู่ได้ครับแล้วก็สมพงษ์ครับทุ่มบอลขึ้นมา มาครับสุวัฒน์ เจ้าวัดตัดลูกนี้บอลออกครับ เด็กเก็บบอลเสื้อสีเขียวนี่ใครอะบุญลือ สมพงษ์ฮะ บุญลือ พงศธรสาดยาวไปก่อนแล้วก็สวัสดิ์ครับโมขึ้นมาอยู่ที่สุเมธสุเมธติดทางด้านธนวัฒน์ธนวัฒน์เอากับเคาะบอลได้ครับธนวัฒน์เก็บบอลมาตรงกลางภูรินัทภูรินัทจะโยกโยกไม่ได้ใจ แล้วก็มาที่ธนวัฒน์มาที่พัทรธรรมเจ้าน็อต เติมไปแล้วครับธนวัฒน์ธนวัฒน์ถนอม แต่งเติมซ้ายแล้วโค้งโค้ง บอลมันไม่โค้งเข้าตาข่ายครับ นานาวิทย์นี่หมอประจำตัวครับมาแล้วหมอแจ้ครับ ไพศาลเงินสยามอดีตนักเตะเหมือนกันครับ ศิวนัทพานุวัฒน์ ไป พงพัฒน์ครับ อ๋อครับ พงพัฒน์บอกว่าไม่มีเวลาที่จะอ่อนแอครับ รอมาตั้งหนึ่งปี คนเรียนมากันมา พี่นิ่ม เพื่อแดงเปรบยืนอยู่ อุ้งนิ่มหมกอุ้ง ฮะสักนริน ตบเริ่มวางยาวหน้าแล้วก็แขวนตรงนี้เรียบเรียบเรียบร้อยสองศูนย์ครับ เป็นพัทรธรรมครับ ดีดจังหวะนี้นี่เรียบร้อยเลยครับประตูที่สองก็ตามมา ขึ้นนำต่อครับบ่อกรูด หมายเลขแปดครับเจ้าน็อต
บ่อกรูดขึ้นนำตอนตะเกียงสองประตูต่อศูนย์ครับ
พัทรธรรมพัดทอง ลูกชายของ นายหัวพล สองศูนย์ครับ พานุวัฒน์ มาที่ธนวัฒน์ อภิชาติ ยกหนีครับธนวัฒน์เข้าดีอยู่ที่อัตพันธ์ย้อนคืนมาให้ทางด้านสุเมธสุเมธจะยกหนีพงพัฒน์พงพัฒน์ขายาวกว่าครับสไลด์บอลยังไม่ออกครับอยู่ในสนามต้องยกออก ยกออกจากภูวิลล่าก่อน เดินไปเดินมาสกิดขึ้น ยกมาดินอย่างไปติดน้ำครับ เออ ดูลูกไม่เห็นแล้วก็เอาไปล้างน้ำก่อน โอ้เจ้าปลื้มครับ น้ำบาน เอาน้ำแห้งเลยล้างหน้าลูกเปล่า ใครเป็นนายกคนต่อไปกวากสนามแห่งนี้ด้วยนะครับจะแม่ได้ลุย เอา ลาน ธนวัฒน์ตายตัดมาแล้วก็ เติมมาที่ภูรินัทติดทางด้านสุนันท์สุนันท์ ออกมาสุเมธตัดคืน หัวสุดท้ายยังมีสักนรินทร์ ต้อง เตะทิ้งไปก่อนครับศักนรินทร์พลสวัสดิ์ครับจบเรื่อง มัวเม็ดโคตร ลูลาไม่ได้ แม่ ไอ้พลุมม้วนกาโปลงเลย สุนันท์สุนันท์ เอ่อ บอกเลย <laughs> มีกางเกงสำรองไหม เออ บอกเลยมีกางเกงสำรองสักตัวไหม ตอนนี้เขาจะเริ่มในกลายเป็นกระโปรงแล้ว ไปโบ้สั้นๆไว้ให้สุนันท์ไปสุเมธต้องเตะเอาไปก่อนครับธนวัฒน์ ลงออกมา สุเมธเตะย้อนคืนกับสุเมธแล้วเข้ามือโอ้โห โอ้โหณัฐพัฒน์ครับ super save โอ้ณัฐพัฒน์วาหลวงครับ ณัฐพัฒน์ ภูทะเนศแล้วก็พัฒนธรรมโอ้ยังคว้าไม่ได้ครับภูทะเนศเกือบเสียหายครับ เตะไม่สุดทางโดยที่พีรพัฒน์พีรพัฒน์แล้วก็โอ้ แล้วก็ แม่บอลมันไม่เป็นใจครับ สองศูนย์ครับตอนนี้บอกลดนำอยู่ครับ ภูรินัทแล้วก็พัทรธรรม วางเดินขึ้นมาครับภูทะเนศ เปิดยาวๆติดพนุวัฒน์ หอนตะเกียงสุ เมธเติมมาตัวสุดท้ายพงศธร ไปมาที่พีรพัฒน์ พีรพัฒน์กับพนุวัฒน์พีรพัฒน์ยังได้เอาครับริมเส้น แล้วก็แกะพยายามหาพื้นที่ดิ้งแล้วก็ไล่ขึ้นมาครับสุนันท์ก็ไล่ไปครับพีรพัฒน์ซัดยาวๆยาวๆแล้วก็โอ้ ไปสะดุดตัวเอง ม้วนพูนไปเลย ระวังถากคนเลี้ยงมือ เบอร์เก้ากับร้านถากจาน อนุวัฒน์โอ้เช็ดหน้า พงศธรโอ้โห เป็นเต็มพงศธร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นนอนอยู่ใน
อยู่นะ
สระน้ำพอดี
ผมมาก่อนบอลเก่งแล้วผมไม่ได้โรงเรียนเลยผม อ๋อโรงเรียนสักอยู่เลย
ให้เรียกก่อนให้เรียกก่อน ไม่ต้องครับน้ำเต็มๆแล้ว อภิชาติ พงษ์พัฒน์ ศิวนัทเอาครับศิวนัทจะได้กระชากแล้วก็อย่างยกลงไปจังหวะนี้อยู่ที่พานุวัฒน์พานุวัฒน์หลบเข้าในแล้วก็มาที่สุเมธสุเมธติดทางด้านสมพงษ์อยู่ที่สุเมธสุเมธกับสมพงษ์ไปที่พานุวัฒน์ แล้วก็ พาวครับสมพงษ์ครับไปสอกเอาครับลูกตายเปลี่ยนตัวครับ ทางด้านมือที่ห้าครับเอาหมายเลขเก้าครับอภิชาติทองยอดหมายเลขเก้าออกนะครับแล้วก็ส่งวันปิยะสุภาพครับหมายเลขอย่าเพิ่งลงครับ ให้คนออกออกมาก่อน อ่ะไปได้ครับ นี่ทรงผมนักฟุตบอลทุกวันนี้นี่ดัดฟอยหมดแล้ว ศิวนัทครับเซตผิด ฟรีคิก ช็อตดีครับติดตามศิวนัทยัดไปติดกำแพงยังได้อยู่กับน้ำเบียร์ยกมาแล้วก็วีรพัฒน์ย้อนคืนมาให้ทางด้านภูรินัทไปแล้วครับเติมทางซ้ายกับสมพงษ์จิตทางด้านศิวนัทมาที่สุวัฒน์ตรงกลางอัตพันธ์เคาะซ้ายครับแล้วก็ เปล่าครับล้มไปเลย โอ้ผ่านหน้าประตูไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ลงไปแม่ครับได้สัมผัสยอดหญ้าเป็นครั้งแรกครับวันปิยะ
ไอเอ็ดมันอยู่ไหนได้มันไปดักเหมือน
ผู้ช่วย
นี่มันยืนอยู่ตรงนั้น
ดู เด็กเดียวลงโอ้จะนับเก่งนะผิว มีได้ใช้ข้ายาวเลยตุ้งเท้ายาวเลยเออพี่ก็เกี่ยว ว่าเด็กผู้ใหญ่นู่น อ๋อสุเมธ มองตั้งมาอยู่ที่วันพิยะต้องเกิดวันที่ยี่สิบสามตุลาแน่ อ๋อครับ ไอ้จบปลื้ม ต้องเคลียร์ก่อนครับจบปลื้ม วันพิยะ มาให้ทางด้านสุรัตน์ ก็ต้องหาพื้นที่ครับอย่ามาที่อัตพันธ์อัตพันธ์ ทิ้งสุวัสดิ์ไว้คนเดียวครับเอาสุดกลางบอลแล้วก็ซัดยาวขึ้นหน้าแล้วก็โป้งโอ้โหแล้วยังไงต้องเคลียร์มาก่อนครับสมพงษ์ดีบอลมาอยู่ที่ทางด้านพีรพัฒน์พีรพัฒน์เจอกับสุนันท์ รถถังทอนตะเกียง แม่ไปชนเหลี่ยมนอก พานุวัฒน์มาที่สุวัฒน์ สุเมธแล้วก็จางวาที่สุนันท์ มีกับพงศธรโอ้ต้องเคลียร์ยาวๆออกไปก่อนครับพงศธรพรหมเกตครับ ให้หนุ่มแฟรชแมนครับ สุวรรณ สุเมธไม่ถึงครับ เดี๋ยวไปก่อนครับ ธนวัฒน์ คนต่อไปครับบางสารกับสวนพริกเนี่ย จงขึ้นหน้า อยู่ที่สุเมธ ศิวนัทศิวนัทติดกับสมพงษ์ ต่อไปครับติดกับธนวัฒน์ บังไว้ก่อนครับ ยัดเลยครับสุเมธ ได้ทุ่ม ขอบคุณกู้ชีพของอบตกลายครับสแตนบายข้างสนามมาที่พานุวัฒน์พานุวัฒน์จะพลิกโดนแงะแกะแล้วก็จะแกะมาได้หรือไม่ภูรินัทติดอยู่ที่สุวัฒน์อีกทีกับธนวัฒน์ซัดยาวมาให้พัฒนธรรมไปแล้วครับคนเดียวคนเดียวยาวๆคนเดียวยาวๆพัฒนธรรมจะยิงเลี้ยวโอ้ โห ยังครับ ประตูที่สามยังไม่มาครับ
ได้จะหลุกทัดแล้วแล้ววะ
เตะมุมต่อครับบ่อกรูด น้องพิมพ์กลัวว่าจะฟังไม่ถนัดใช่ไหม จะมีข้อลำโพงอยู่ พูดเทคเนี่ย เปิดขึ้นมาธนวัฒน์ โอ้โหจังหวะจะเติม ยังอยู่ในแดนแล้วก็โอ้โหพงพัฒน์ จ่ายไม่โดนโยกชนีบัตรปิยะโอ้โหลุกขึ้นมาได้เพราะภูรินัทติดศีรษะยังเป็นบอลของทอนตะเกียงที่สุนันท์สุนันท์ชอบจังสุนันท์ตรงนั้น ไปแล้วสมพงษ์แล้วก็ โดนครับโดนเป่าให้หยุด เล่นเร็ว สิงห์นารินนี่ถังแค่ๆคนนั้นแล้วภูรินัทเอาเลยนัทวันปิยะสุวัฒน์ ต้องเร่งแล้วครับเพื่อที่จะตีไข่แตกได้ก่อนประตู ตีเสมอค่อยว่ากัน พีรพัฒน์พีรพัฒน์ขอขึ้นมาอยู่ที่ธนวัฒน์ธนวัฒน์ไหลมาให้โอ้ภัทรธรรมโอ้วันปิยะครับบอลอยู่ตรงกลางเสียงดังป๊อบ อ่าศักดิ์นรินทร์ เอ๊ะไปโดนสักกระดอกครับ ผู้ไปครับศักดิ์นรินทร์ขึ้นหน้าภัทรธรรม จะหาตัว มาที่พงษ์พัฒน์พงษ์พัฒน์จินดาพันธ์ เอาไปยัดกันเองครับมัวไม่เร็ว โอ้โหกับสุนันท์ ยังไปชนเด็กอยู่เลยอยู่ มาที่พานุวัฒน์ พานุวัฒน์มาที่อัตพันธ์ อัตพันธ์เทคสุดปลายเท้าเข้าทางสุเมธสุเมธหาพื้นที่เอาครับโอ้ไปล้มเองครับนาเบีย หาที่สุเมธสุเมธจ่ายชิปขึ้นมาให้สุนันท์จับพลิกแล้วก็โต้ ผู้ทำประตูสูงสุด รถที่อยู่ข้างหลังประตูนะครับฝ่ายจัดไม่รับเคลมนะครับ ต้องเคลมกันสีเขียวนั้นเผาครับไม่ต้องเคลม
เอาก็รู้
เออ เจอรถประกันไม่ได้โพลย มาที่พัฒนาธรรมแล้วก็ยิงโอ้ปฏิเสธมาตลอดที่แค่โอ้ย ปฏิเสธออกไปได้ครับ ทางด้านผู้เดนเน่ อืม ผมเชียร์ทอนตะเกียงนี่ลุ้นตัวโกง ว่ายาก่อนยาก่อน ได้ไปบูบอกหลุด ไม่เปลี่ยนตัวถ้าไม่รีบร้อนก็เขียนให้ครบพัทรธรรมเตะออกหลังครับอาลูกตาเปลี่ยนตัวครับบอกเลยครับเอาหมายเลขสามออกนะครับ สมพงษ์เอาสมพงษ์ออกครับ แล้วก็ส่งหมายเลขสองครับปริตนัย กรุณาเขียนมาให้ครบนะครับ นี่เขียนมาเหมือนบูดโต๊ด อาสมพงษ์ขอกางเกงให้ศักดิ์นารินก่อนได้ไหม <laughs> ไป มันไม่สุภาพ สมพงษ์ขอกางเกงให้ศักดิ์นารินก่อน แล้วก็เปลี่ยนอีกคนครับบอกเลยเปลี่ยนอีกคนครับ เอาศักดิ์นารินออกครับ อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนครับออกแล้ว ส่งปัญญากร ดูเกมต่อสุวัฒน์ พาขึ้นมาครับสุวัฒน์ยังไปได้เรื่อยๆครับ ไปสไลด์ ลงมาดอก บอลอยู่ที่สุวัฒน์พุ่มมา พานุวัฒน์พานุวัฒน์เจอกับ กุตนัยลงไปใหม่ตัวเล็ก เด็กบ่อกรูด ไปทางด้านสุวัฒน์ตั้งป้อมติดกฤตนัย มาครับพงษ์พัฒน์ แล้วก็ธนวัฒน์ ไม่มีใครครับแซงขึ้นหน้าเอาครับ มาจากข้างหลังครับ ธนวัฒน์ อยู่ คนนี้เลยเว้ย นู่นเด็กอยู่ว่าดันตากล้องขึ้นนู่น เอ๊ะนะ ผู้ช่วยนู่น เพียงแต่หู มีคิกของทอนตะเกียงสุเมธ สุเมธจักรพงษ์แล้วก็วางยาวมงสมบัติออกมาก่อนครับภูรินัท เปิดไปก่อนครับภูรินัท ติงติงสิบสองครับ สิวันนัทหลวงสุเมธ อาสุวัฒน์สุวัฒน์ อาที่วันปิยะย้อยคืนเข้ามา อาที่สุนันท์สุนันท์โดนตัดบอลยังไม่ออกครับ บอลอยู่ที่ ปัญญากร บอลออกครับเอาครับลูกตายเปลี่ยนตัวครับหมู่ที่ห้าครับเอาพานุวัฒน์แก้วเขียวออกครับแล้วก็ส่งจตุรงค์ปานจนะครับไปแล้วครับโกตีครับ แล้วก็หมู่ที่ห้าครับขอไปครับหมู่ครับเปลี่ยนอีกคนครับเอาหมายเลขเจ็ดออกนะครับแล้วก็ส่งหมายเลขหกลงไปครับ ส่งเกษมศักดิ์ครับ บอลอยู่ที่อัดกระเป๋าครับไปแล้วครับพงพัฒน์พงพัฒน์กระชากขึ้นขวาพาขึ้นมาดันขึ้นไปแล้วก็ไหลจังหวะนี้โอ้ วิ่ง เฟอร์นิเจอร์หลุด พงพัฒน์พงพัฒน์มาเอาเฟอร์นิเจอร์ก่อนครับหน้าแข้งหลุดของใครครับ พงพัฒน์หน้าแข้ง
ตั้งเรียกผู้เล่นตัวสำรองออกมากันนะ
ใครอ่ะ
สายมือ
อ๋อ เจ้าทิน ภูรินัทมาที่พัฒนธรรมเอาครับเล่นเรียวว่าบอลผลน้ำสุวัฒน์เข้ามาให้สุนันท์สุนันท์จ่ายยัดมา เราก็ยังเก็บได้ครับสุนันท์ศิวนัทตรงกลางกระชากลากยาวๆพาขึ้นไปแล้วยังไม่มีจะเติมครับมีพงพัฒน์เข้ารีเลยดีดเข้าในแล้วก็ไปแล้วปัญญากรโล่โหต้องเพียมาก่อนครับพงศธร อ่ะสุเมธไหลตัดเข้าไกลมาแล้วโอ้จังหวะพลาดมาที่จตุรงค์ปานจโนณัฐพัฒน์ โอ้โหณัฐพัฒน์ ยังรับไว้ได้ครับณัฐพัฒน์ เออไม่มีใครจุดให้คลิงอยู่บอไป ภูรินัทชี้ให้ธนวัฒน์เอาครับธนวัฒน์เติมขึ้นทางขวาหาขึ้นมาแล้วก็ยัง จ่ายโรภูรินัทเติมแล้วก็สุวัฒน์ครับดีดบอลมายังได้เข้าทางทางด้านธนวัฒน์ธนวัฒน์ โอ้พงพัฒน์ ไม่ถึงเกษมศักดิ์เกษมศักดิ์เจออัตพันธ์มาที่สุวัฒน์สายตัดตรงมาแล้วปัญญากรปัญญากรสุนันท์เอาครับสุนันท์เข้าข้อไปแล้วครับสุนันท์สุนันท์เติมขึ้นทางซ้ายทางซ้ายเจ้าสับขาหลอกหลอกยังไงหนีมาแล้วก็ลงไส้ปัดออกมา โอ้โห กล้องจับไปที่คุณแม่ครับหลวดแค่ตายครับ แหมมันโดดแค่เร็วครับลูกรับตาย ลุ้นว่าเผื่อนยิงแล้ว มาที่สุวัฒน์สุวัฒน์ โอ้มามาเกษมศักดิ์เกษมศักดิ์ไอ้เปรม เจ้าเปรม ไอ้คนกินแก่ตายเลยเปลือง มาที่ธนวัฒน์อาณาวัฒน์ สุนันท์ แล้วก็ไปครับศิวานัทเติมขึ้นมาติดพงศธร ยังมีสุนันท์ครับโอ้โหสุนันท์พานชัยครับ ผู้ช่วยเอส แล้วก็จะพิสมิธเอาครับสมิธพิได้จ่ายบอลมาแม่ไม่ถึงจตุรงค์ครับหนักยกขาไม่ขึ้นครับจตุรงค์ ปานจนะครับ โกติ นะคง นะ ใกล้ถึง มาเร็วเสียงคุณคุณ มาเอาภูรินัทภูรินัทติดอัตพันธ์ ยังมีสุเมธ หัวตรงกลางวางมาที่อัตพันธ์แล้วก็ โอ้โหติดภูรินัทเติมเพื่อนหาพัฒนธรรมบอลลงได้แล้วกลับตัวแล้วยังไงจิกโก้ ภูทันเนตรครับ รับแบบชูถ้วยเลยครับ เติมขึ้นมาให้สุเมธจักรพงศ์เจ้านวล อย่างหนีไม่ออกครับมีพงพัฒน์เข้ารีเลยโอ้ต่อตอกส้น อย่างที่บอกไม่ได้ไปแล้วครับธนวัฒน์ธนวัฒน์ไหลขึ้นมาที่อยู่ที่ทางด้านอันธพันธ์ แล้วตรงกลางภูรินัทแล้วก็วิ่งมามองโอ้โหบ่อบ่อน้ำมันตรงนั้น อยู่ที่สุนันท์สุนันท์ผ่านชัยทางขวาเติมโอ้โหโกเตออกตัวช้า โอ้ สุดเลยครับกฤตนัยครับ สุนันท์ แล้วไปยืน แผ่มืออยู่แล้วครับสุเมธ โกเลียม บุญลือหมอแจ้ก็เพ็กทีมมันอยู่ทางด้านนู้น คนเยอะวันนี้ นัดแรกครับ คู่นี้เมื่อปีที่แล้วเป็นคู่ชิงแชมป์ พงพัฒน์ วันปิยะ ต่อให้บอลออกครับวันปิยะ ส่งมาให้ทางด้านศิวนัท ศิวนัท หมดเวลาการแข่งขันครับบ่อกรูดครับเอาชนะไปก่อนครับเปิดท่าการมองเห็นเปิด เอ ไอ สองประตูต่อศูนย์อ้าวนักกีฬาทั้งสองทีมจับมือขอโทษกันนะเราเป็นนักกีฬา สมัครเล่นเหมือนกันนะครับ มีอะไรในเกมจังหวะไหนที่แรงๆก็ ขอโทษขออภัยซึ่งกันและกันครับบ้านพี่เมืองน้องครับหมู่ห้ากับหมู่หก ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ เล่นกันสุดยอดนะครับ ให้ เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับแล้วก็ดีใจกับผู้ชนะด้วยนะครับ
ครับผมก็จบจบนะครับกูได้ครับผมเป็นการ บ่อกรูดเอาชนะน้องบางเปียงไปสองศูนย์นะครับ
คู่ต่อไปครับบางสารเจอกับ สวนพริกครับ
โอเคครับก็อนุญาตปิดไลฟ์ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในคู่ที่สาม
แล้วก็ฝากไปถึงผู้จัดการทีมด้วยนะครับเวลาส่งตัวนะครับใบส่งตัว เขียนให้ครบนะครับ แต่เขียนแต่ตัวเลขคนออกกับคน